击溃命运的诅咒，让故事破晓。
ขอเพียงพวกเจ้าข้ามผ่านสมุทรกลางสมุทรมาถึงหน้าเสามาน้ำศักดิ์สิทธิ์ พวกเจ้าถึงจะมีสิทธิ์รับการทดสอบได้
หรือว่าก่อนเข้าทดสอบของเทพสมุทร ต้องรับการทดสอบของราชธินานามพรหมยุทธ์งั้นเหรอ
การทดสอบบนบกเดิมทีก็แตกต่างจากเรา ท่านมานามดำเนินการตามความตั้งใจของท่านเทพสมุทร
งั้นก็ ข้าขอรับการชี้แนะก่อน ทักษะวิญญาณที่สามพยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแรง ทักษะวิญญาณที่สองคลื่นแสงพยัคฆ์ขาว
อ๋อ
เดี๋ยวเถอะ
ที่แท้ลูกพี่ใต้ใช้พยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแลงป้องกาย ต้องข้ามจากก้นสมุทร สมุทรกลางสมุทรไม่ลึกด้วยฝีมือเขา แค่เดินในมหาสมุทรช่วงสั้นๆไม่มีปัญหา
อาศัยทักษะวิญญาณที่สามเอาชนะการทดสอบและยังเยาว์วัยป่านนี้ในวิญญาจารย์บนบกก็ถือว่าโดดเด่นในระดับจักรพรรดิวิญญาณนี้แล้วดีเจ้ามีสิทธิ์รับการทดสอบของท่านเทพสมุทร
ขอบคุณ
เยี่ยมเลย
ข้าไปด้วยกันเถอะ
เจ้าสมบัติผันแปรเป็นแก้วสองเรียกเร็ว